ขนมจีนน้ำยาปลาทูน่าใต้ค่ะ สูตรนี้ทั้งหอมมันและมีความได้กลิ่นเครื่องแกงทำทานกันได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ วันนี้เจ๊เลยมาลองแจกสูตรเลยนะคะ ใครอยากทำแล้วจดสูตรเลยนะคะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกค่ะ เทน้ำเปล่าลงไปก่อนค่ะ ตามด้วยลูกชิ้นปลา รอจนเดือดนะคะ แล้วยกลงนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเทหัวกะทิลงไปได้เลยนะคะ คนให้ร้อน ตามด้วยพริกแกงแดง คนให้พริกแกงแดงของเราเนี่ยแตกมันไปกับกะทิเลย ตามด้วยเนื้อปลาทูน่าค่ะ คนให้เข้ากันทั้งหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เทหางกะทิลงไป น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา เกลือ คนต่อได้เลยนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันเลยค่ะ คนจนเข้ากันดีแล้วใส่ลูกชิ้นปลาลงไป คนต่ออีกครั้งให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้วนำลงไปจัดเตรียมเสิร์ฟได้เลย ตักใส่หม้อเตรียมให้คนที่บ้านทานเลยค่ะ ตักให้เต็มแล้วก็ยกเสิร์ฟได้เลย ขนมจีนน้ำยาทูน่าใต้รับประกันความถึงเครื่องเลยค่ะ ราดใส่ขนมจีนที่เตรียมไว้ ตักใส่ให้ฉ่ำๆได้เลยนะ เห็นแล้วน่าทานมากเลยล่ะค่ะ ใครอยากเพิ่มผักอะไรก็เลือกได้เลย คลุกสักหน่อยก็ทานได้แล้วค่ะ ใครอยากทำตามก็รีบเลยนะคะ ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ